สวัสดีค่ะ เรื่องผีที่จะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องผีที่เกิดขึ้นที่เกาะฮ่องกง เป็นการเจอผีกันทั้งชั้น ย้ายหนีแทบไม่ทันเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา สถานที่เกิดเหตุก็คืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในฮ่องกง คุณเอกเจ้าของเรื่องค่ะ ได้อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนื่องจากถูกบริษัทส่งตัวมาทำงานที่ฮ่องกงเป็นเวลาสองปี อพาร์ตเมนต์ที่คุณเอกอาศัยนั้นตัวตึกใหญ่พอสมควร แต่ว่าห้องพักแต่ละห้องถูกซอยออกเป็นห้องเล็กๆ เวลาเปิดประตูห้องออกไปจะเป็นโถงระเบียงทางเดิน ซึ่งทอดยาวไปถึงลิฟต์ โถงทางเดินนี้จะผ่านทุกห้องบนชั้นนั้น ช่วงที่คุณเอกย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆทุกอย่างก็ปกติดี จนเวลาล่วงเลยไปสองเดือน คุณเอกถูกบริษัทเรียกตัวกลับไปทำงานที่เมืองไทย ทำอยู่ห้าวัน แล้วก็กลับมาใหม่ที่ฮ่องกง เรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาอยู่รอบที่สองนี้ วันนั้นหลังจากที่คุณเอกเดินทางจากกรุงเทพมาถึงฮ่องกง เป็นช่วงเวลาบ่ายแล้วเอกรู้สึกเพลียมาก เขาจึงหลับเป็นตายในทันที คืนนั้นเอกต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่เดินกลับจากห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังวิ่งอยู่ที่โถงทางเดินนอกห้อง เอกก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก คิดว่าอาจจะเป็นพวกวัยรุ่นที่วิ่งเล่นกันหลังจากกลับมาจากที่เที่ยว เขาตัดสินใจเดินกลับไปนอนต่อแต่ระหว่างที่กำลังเคลิ้มยังไม่หลับดี เอกยังคงได้ยินเสียงวิ่งบนโถงทางเดินอยู่ตลอดเวลา วิ่งแบบกลับไปกลับมา พอนอนฟังนานๆเข้าก็เริ่มจะหงุดหงิด แต่เนื่องจากความเพลียที่มีมากกว่าจึงผล็อยหลับไป ตื่นมาตอนเช้าวันนั้นเป็นวันหยุด เอกก็เลยเดินจากอพาร์ตเมนต์ตัวเองออกไปซื้อของเข้าบ้านหลังจากกลับเข้ามาเป็นช่วงเวลาทุ่มเศษๆ เอกรู้สึกถึงความผิดปกติในอพาร์ตเมนต์ ชั้นที่เขาอาศัยอยู่นั้น มันเงียบผิดปกติ เงียบมากกว่าทุกครั้ง อย่างน้อยก็เงียบมากกว่า ตอนก่อนที่เอกจะกลับไปเมืองไทย พอกลับมาใหม่ เอกเริ่มสังเกตได้ว่า ชั้นที่เขาพักอาศัยอยู่นั้น หลายๆห้องไม่ได้เปิดไฟเลย เขาเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังจากเก็บของในห้องแล้วก็เลยเดินลงมาชั้นล่าง มองหารปภ.ที่คุ้นเคยกันดี เพื่อที่จะสอบถามว่าคนเก่าๆที่อาศัยอยู่ในชั้นเดียวกันนั้นหายไปไหนกันหมด แต่กลับไม่เจอรปภ.ที่เขาคุ้นเคย รปภ.ที่เจอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน เอกลองถามอะไรดูก็ตอบอย่างเดียวว่าไม่รู้เรื่อง เขาจึงพยายามไม่ใส่ใจ แล้วเข้านอน เพราะวันรุ่งขึ้นจะต้องไปทำงานแต่เช้า คืนนั้นเองระหว่างที่เอกกำลังหลับอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิม เป็นเสียงเหมือนมีใครสักคนกำลังวิ่งอยู่บนโถงทางเดินหน้าห้อง เป็นเสียงแบบคืนแรกที่เอกได้ยิน เป็นการวิ่งกลับไปกลับมา เอกลองมองไปที่นาฬิกา เวลาขณะนั้นประมาณตีหนึ่งเศษๆ เสียงคนที่วิ่งไปมานั้นยังคงดังอยู่ โดยวิ่งกลับไปกลับมาเหมือนกับว่าวิ่งไปสุดทางตึกฝั่งหนึ่ง แล้วก็วิ่งกลับมาสู่ตึกอีกฝั่งหนึ่ง ด้วยความสงสัยตั้งแต่เมื่อคืน เอกจึงลองนอนฟังดูดีๆ เสียงนั้นวิ่งกลับไปมาจริงๆ ด้วยความสงสัย เอกจึงตัดสินใจเดินเอาตาไปแนบกับช่องตาแมวที่ประตู ระหว่างที่มองดูอยู่นั้น เสียงฝ่าเท้าที่วิ่งอยู่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่จังหวะที่กำลังจะผ่านช่องตาแมวที่เอกมองอยู่นั้น เสียงที่วิ่งใกล้มาก็ผ่านเลยไป สิ่งที่เอกมองเห็นคือความว่างเปล่าเท่านั้น ครั้งนี้เอกเริ่มรู้สึกแล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติ เพราะว่าเสียงที่กำลังห่างห้องออกไปไม่มีตัวตน เอกจึงตัดสินใจว่าถ้าเสียงนั้นวิ่งกลับมาอีก เขาจะเปิดประตูออกไปดู ในระหว่างที่ยืนรออยู่หน้าประตู เพื่อฟังว่าเสียงที่วิ่งไปสุดตึกนั้นจะวิ่งกลับมาอีกไหม และแล้วเสียงนั้นก็วกกลับมา เพียงแต่ว่ามันอยู่ห่างจากห้องของเอกพอสมควร เอกจึงตัดสินใจค่อยๆแง้มประตูออกไปดู หันไปทางซ้ายซึ่งเป็นที่มาของเสียงวิ่ง ตรงโถงทางเดินของอพาร์ตเมนต์นี้ก็ไม่ได้กว้างมาก เพียงสองเมตรเศษๆเท่านั้น เอกมองฝ่าความมืดไปที่เสียงที่กำลังดังใกล้เข้ามา เขาเริ่มเห็นเป็นเงาลางๆ รูปร่างเป็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง กำลังวิ่งเข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่เอกเห็นแล้ว เขาถึงกับขาแข็ง พูดอะไรไม่ออก เพราะร่างที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ห้องของเขานั้น ลักษณะเป็นชายชาวจีน วิ่งในลักษณะมือซ้าย แกว่งไปตามร่างกายที่วิ่งปกติ แต่มือขวาชูอยู่เหนือศีรษะ ถืออะไรอยู่สักอย่าง และพอใกล้เข้ามาในระยะไม่ถึงสิบเมตร เอกก็เห็นถนัดตาถึงสิ่งที่ชายคนนั้นกำลังถืออยู่ มันคือเชือกที่ผูกรัดกับคอตัวเอง ลักษณะคนที่วิ่งก็เหมือนกับคนที่ตายมานานแล้ว เนื่องจากลิ้นจุกปาก ตาถลนออกมา ชายคนนั้นสวมกางเกงชั้นในแค่ตัวเดียว มีเชือกพันอยู่ที่คอ มือขวาจับเชือกชูขึ้น แล้ววิ่งผ่านหน้าเอกไป เอกค่อยๆงับประตูลงอย่างเบาที่สุด ตอนนี้เอกเข้าใจแล้วว่า ทำไมคนที่อาศัยอยู่ชั้นเดียวกับเขาถึงหายไปหลายห้อง คืนนั้นเอกล็อกประตูอย่างแน่นหนา แล้วก็นั่งนั่งนอนนอน ฟังเสียงที่ชายคนนั้นวิ่งอยู่หน้าโถงห้องกลับไปกลับมาทั้งคืน พอฟ้าเริ่มสว่าง เอกรีบลงไปข้างล่าง เพื่อสอบถามหาความจริง คำตอบที่ได้รับคือ ช่วงที่เอกกลับมาทำงานที่กรุงเทพได้ไม่กี่วัน คนบนชั้นนั้น มีชายคนหนึ่งฆ่าตัวตายอยู่ในห้อง ด้วยการแขวนคอตาย เนื่องจากทะเลาะกับภรรยา และภรรยาพาลูกหนีออกไป เขาจึงคิดสั้น คงไม่ต้องบอกนะคะ ว่าเอกจะอยู่ต่อหรือย้ายออก จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ